สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yutt Jung นะครับ ARK Survival Evolved Hard Mode อี พี ที่สามยินดีต้อนรับครับยูฮู เออนั่นแหละครับก็ ผมอัดไปแล้วนะครับสำหรับคลิปจับไอ้เจ้าตัวนี้แหละนะครับเออเจ้า Pteranodon นะครับอืมนั่นแหละผมก็ครับพวกแซดง saddle แล้วก็แบบ ไปตามหานะครับไปตามจับนะสรุปได้มาจับตรงบนบ้านตัวเองนะครับเออ นั่นแหละนะครับตัวนี้ผมทำคลิปไปแล้วนะครับอัดคลิปไปเมื่อกี้เลยนะครับแต่ผมเข้าไปเช็คคลิปแล้วครับ คลิปมันหายนะครับสำหรับช่วงตอนเปิดคลิปแล้วก็ตอนไปยิงนกอยู่ฝั่งนู้นนะครับเออ นั่นแหละมันหายนะครับแล้วผมก็เลย เขาเรียกอะไรผมก็อัดจนเสร็จนะครับมันหายไปช่วงแรกนะครับมันดันมาเอ่อเจอตรงช่วงนี้นะครับช่วงที่แบบผมมาจับตรงนี้แล้วกันนะครับเออนั่นแหละผมก็เลยมาเปิดคลิปใหม่แล้วก็มาบอกแล้วกันนะครับเออนั่นแหละงั้นผมก็จะให้ไปดูนะครับคลิปที่ผมไปจับเจ้า Pteranodon ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้ง อ่า ตั้งว่าอะไรดีนะ น้องเอ่อเอ้ยน้องเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนว่าน้องเป็นชายหรือเป็นหญิงนะครับ โอ้น้องเป็นหญิงนะครับน้อง เอ่อ น้องน้องน้อง น้อง เพนสีแล้วกันนะครับ <laughs> เพนสีนะครับโอเค นี่นะครับน้องเพนสีของเรานะครับเวลสองร้อยแปดสิบนะครับจับมาได้ค่าทีมมาเป็นเวลสี่ร้อยสี่นะครับนะเออนั่นแหละก็เข้าไปดูคลิปกันเลยนะครับนะผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเออนั่นแหละก็เข้าไปดูคลิปกันเลยนะครับโอเคไป let's go ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับไป โอเคครับ ก็ ตัวเมื่อกี้ผมไม่จับแล้วนะครับ อืม นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะมาจับตัวนี้แทนนะครับ รู้สึกว่ามันแจ๋วกว่านะตัวนี้นะครับ อืม เพราะว่าตัวนั้น ยาสลบผมหาไม่ค่อยได้นะครับ ผมว่ามันไม่พอแน่นอนนะครับ ตัวนี้เวลสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ ถือว่า แจ๋วกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ เออ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ รอแค่ มันลงมาจากพื้นนะครับ ตัวนี้เวลสี่สิบไม่เอานะครับ นี่ นะครับ แล้วผมก็จะใช้บักนอนด้วยนะครับ ถ้าว่าไม่ใช้บักนอนมัน ลำบากครับ มันมันช้าจริงๆ เราต้องมียาสลบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้บักนอนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ เข้ามาแล้ว เออ เมื่อกี้เพิ่งไปเซฟเกมมาครับ มา มาดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห ใช้ไม่ได้ว่ะ เรานอนไปแล้วอ่ะ โห เสียดายว่ะ เอ่อ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ต้องใช้ยาคูณสิบแล้วแหละครับ อืม จังหวะนี้ต้องใช้ยาคูณสิบแล้วแหละ เออ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาว โอเค ไป โยนปุ๊บ สวยครับ จากนั้นยิง ตามสเต็ปครับ โอเค หนึ่งดอก สองดอกครับ ขอเล็งที่หัวมันไปปักตรงไหนวะน่ะ ปัก โอเค สวย สวยครับ มา เออ ขอเก็บลูกดอกหน่อย <laughs> เออ ถ้าเก็บโบล่าได้นี่ถือว่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเค โอ้โห ค่าหิวยังเต็มหลอดอยู่เลยครับ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมต้อง อุ้ย อยู่ โอ้โห อยู่บนบ้านเลย ถือว่าแจ๋วนะครับ แล้วตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เวลเท่าไหร่ เอ่อ อยากดูว่ะ เดี๋ยวนะ ชึบ อ๋อ เวลสี่สิบ โอเค เดี๋ยวสอยลงมาเล่นสักหน่อยมา ทดสอบฝีมือหน่อย เออ โอเค ชึบ เดี๋ยวบอกให้น้องหมาผมหยุดก่อนนะครับ โอเค ไหน ขึ้นไปสิ เอ้า what the shit bro <laughs> อืม เอาไปไหนละ เอาหาย เหมือนมันลู่อ่ะ <laughs> เหมือนลู่อ่ะว่าผมจะยิง หายเลย what the shit man หาย <laughs> โอ้ย อะไรของมันวะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราใช้ เอ่อ เขาเรียกอะไร ยาคูณสิบกับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอมันหิวก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ต้อง รอมันหิวนะครับ โอเค อ่ะ อันนี้เรายัดไปก่อนนะครับ สำหรับยาสลบนะ โอเค ไปเดี๋ยวผมเอาหมาผมลงไปข้างล่างก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะวิ่งขึ้นมาเองนะ ที่ตรงนี้นะครับ โอเค ชึบ วู้ฮู้ เอออย่างน้อยให้ผมเจ็บครับเอ้ยไม่เจ็บว่ะไม่เจ็บคู่สวย ถือว่าแจ๋วเลยครับเอ้ยแต่ว่า ยังไงเราก็ต้องใช้เนื้อ เราก็ต้องใช้เนื้อน่องในตัวน้องหมาอยู่ดีผมลืมว่ะโอเคโอเค เออที่จริงเราผมควรยัดเลยนะเออนั่นแหละเพราะว่าเนื้อน่องมันจะเสียก่อนนะครับไม่ใช่อะไร ที่จริงผมไม่ต้องรอมันหิวก่อนก็ได้นะครับโอเคไป เดี๋ยวผมต้องรีบแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะ เอ่อเนื้อน่องมันจะเสียก่อนเอ้ยไม่ใช่เนื้อน่องเออเนื้อน่องมันจะเสียก่อนนะครับเฮ้ยตัวนั้นเวลเท่าไหร่วะน่ะ ใช่ตัวเมื่อกี้ไหมอุ้ยตัวนี้ก็เวลสองร้อยเลยครับ โอ้โหโคตรแหลม โอเคไม่เป็นไรเราสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ยครับถือว่าแจ๋วแล้วนะครับอืมเวลเยอะเทมมาก็น่าจะได้สามร้อยกว่าเลยนะครับเดาๆนะน่าจะสามร้อยบวกเลยเดี๋ยวผมดูค่าเทมก่อน ดูโบนัสการเทมชึบนี่นะครับโบนัสการเทมโอ้โห บวกร้อยสามสิบห้าครับ เป็นสี่ร้อยพอดีนะครับโอ้โหแหลมอ่ะเรายัดยาคูณสิบไปเลยครับโอเคกินไปหนู จากนั้นยาสลบก็เอาไปอีกนะครับดูค่าหิวค่าหิวก็นิดหน่อยครับลงนิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวผมยัดไอ้นี่เลยแล้วกันนะครับอืมจากนั้นเราก็แค่ รอแค่นั้นเองนะครับเอ้ยติดบั๊กโอเคไหน ชึบมานี่ซิโอเคเนื้อน่องครับ ฟ้าบโอเคมา เฮ้ยแต่ผมลืมเอาเนื้อธรรมดามาว่ะโอเคนะครับเพราะว่ามันจะ เวลามันกินเนื้อน่องไปมันจะไอ้นี่นะครับเอ่อเนื้อมันจะหมดนั่นแหละฟึบโอเคสวยโอ้โห ขึ้นอย่างเยอะถือว่าแจ๋วนะครับน่าจะใช้เวลาไม่นานหรอกนะผมว่า โอเคสวยเลยนะครับไปเดี๋ยวผมพาน้องหมาลงไปส่งก่อนนะครับอืมนั่นแหละเพราะว่าตอนขึ้นมาเราจะได้แบบ ผมจะได้ไอ้นี่ด้วยนะครับจะได้ขี่นกไปเลยนะครับโอเค ชึบ โอเคสวยครับ ไปเดี๋ยวผม ผมลืมอะไรในตัวน้องหมาไหมเนี่ย ไม่น่าลืมนะครับโอเคไปเดี๋ยวผมรีบ รีบไปดีกว่านะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรมาโจมตีนะ โอเค let's go ไปเดี๋ยวผมวิ่งอ้อมกลับขึ้นไปที่เดิมนะครับไป let's go โอเคครับมาถึงแล้วโอ้โห ถือว่าแจ๋วเลยนะครับโบนัสการทีมก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับตอนนี้เหลือร้อยสามสิบสี่แล้วนะครับ ขอแค่มันยังคงเหลือสักร้อยสามสิบไว้ก็ยังดีนะครับจะได้เขาเรียกอะไรอ่ะมันจะได้สี่ร้อยเป๊ะๆนะครับเออนั่นแหละถ้าว่าได้แถมมาก็ถือว่าแจ๋วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ รอแค่น้องตื่นนะครับนี่อีกคำเดียวนะครับโอเค เหลือค่าเทมอีกทีเดียวนะครับน้องก็จะตื่นแล้วนะครับโอเคไปเดี๋ยวผม เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะกอแล้วกันนะครับเพิ่มความเร็วคลิปหน่อยแล้วกันนะจะได้เร็วๆนะครับไป โอเคครับ โอ้โห สรุปได้วิ่งใหม่อีกรอบครับ โอ้โห สภาพนะครับ อานหายนะครับ น่าจะเป็นเพราะแบบ เรา save เกมอะไรนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นเพราะแบบผมออกไปแล้วก็ save เกมนะครับ เออ เพราะว่ากลัวกดนอนแล้วเกมมันจะหลุดนะครับ เออ นั่นแหละ ของก็เลยหายหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เออ นั่นแหละ <laughs> เออ ได้ลงมาได้แบบได้โดดลงมาจากเขานะครับ แล้วก็ลงมาครับใหม่นะครับสำหรับอานเอ่ออะไรวะ saddle อืม saddle ของ Pteranodon นะครับ โอ้โห อะไรของมันวะ ไป น่าจะตื่นแล้วแหละครับ ถ้าว่าไม่มีตัวอะไรมาโจมตีนะ ผมว่าน่าจะตื่นแล้วแหละนะครับสำหรับ Pteranodon ผม อยู่ไหนละ นี่ไง เพิ่งตื่นเลยยูฮู ได้แล้วนะครับ เวล สี่ร้อยสี่ เลยนะ โอ้โห สุดยอด โอเค ไป เราใส่อานให้เลยครับ จากนั้นก็ เอาไอ้นี่มานะครับ เดี๋ยวผมตั้งค่าก่อนนะครับ low high แล้วก็ปรับเป็น neutral แล้วกันนะครับ ไป let's go โอ้โห โคตรดี สุดยอด โคตรแจ๋วครับ อือหือ นี่เป็นไงสำหรับการจับ Pteranodon วันนี้นะครับ แต่เสียดายไอ้พวกนก Pteranodon นะครับ นกปากแหลมอย่างนี้มัน เอ่อยิงบนตัวไม่ได้นะครับ อืม มันเนี่ยมันใช้อาวุธบนตัวไม่ได้นะครับ จะใช้อาวุธได้นี่ถือว่า แหลมมากๆเลยนะครับ อืม นั่นแหละ ผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยว พอผมเวลห้าสิบห้านะครับ เดี๋ยวพาไปจับทาเปจาร่าแล้วกันนะครับ จะได้ใช้นะ โอเค นั่นแหละครับ แล้วก็ผมก็สงสัยอยู่ว่าไอ้นกตัวนี้เราสามารถ tame มันได้หรือเปล่านะครับ เออ ผมจำได้ว่า tame ได้นะไอ้นกตัวเนี้ย เฮ้ย ไม่ใช่ อ้าวไหนละ เนี่ยเนี่ยไอ้นกเนี่ย นั่นแหละ ผมว่ามัน tame ได้นะ มันจับได้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันใช้อะไร tame นะครับ ผมเคยยิงให้มันสลบอยู่ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้อะไร tame สำหรับไอ้ ไอ้นก นกน้ำเนี่ย เออ นั่นแหละนะครับ ผมไม่รู้ว่าใช้อะไร tame นะ เบอร์รี่เปล่า เบอร์รี่ก็ไม่ใช่นะครับ ผมเคยแล้วนะครับ อืม เคยลองแล้ว ทั้งเบอร์รี่ทั้งเนื้อนะครับ เอามายัดก็ไม่ขึ้นนะครับ เออ ใครรู้ก็ ขอความรู้หน่อยนะครับนะ โอเค ไป เป็นไง เดี๋ยวเราขี่กลับบ้านครับ โอเค บ้านเราก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับ โอเค ไป เดี๋ยวผม เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่านะครับสำหรับการจับนกวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายปกสักแป๊บนะครับ ไป โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ มาปิดคลิปในท้องของบรอนโต้นะครับ เออ ก็แจ๋วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สนุกมากๆนะครับนะ ไม่รู้ว่าคนดูจะสนุกหรือเปล่านะครับสำหรับการจับ Pteranodon ในวันนี้นะครับนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Yutt Jung ด้วยนะครับสำหรับ ARK Hard Mode อี พี ที่สามก็ขอเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับนะ โอเค ไปไว้พบกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้